สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ และในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ก็จะมีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ และที่เอ่อเรนกำลังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งค่ะ ท่านนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตำนานของวิทยาลัยครู เป็นตำนานของสถาบันราชภัฏ เป็นตำนานของมหาวิทยาลัยราชภัฏ เพราะท่านอยู่มายาวนาน แล้วก็อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญสำคัญมาโดยตลอดนะคะ เรียนเชิญทุกท่านพบกับดรถนอมอินทรกำเนิดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแต่บทบาทของท่านในวันนี้นะคะ ท่านมาในนามของนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ครับ
นะคะ บทบาทของท่านในในฐานะที่เป็นนายกสภาก็คือการไปขับเคลื่อนร่วมกับมหาวิทยาลัยนะคะ ในการที่จะทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนั้นได้ทำงานตามยุทธศาสตร์นะคะ อยากเรียนถามค่ะว่าเอ่อโดยบทบาทตรงนี้ท่านได้ทำอะไรหรือได้ให้ข้อคิดอะไรให้ยุทธศาสตร์อะไรเป็นเรื่องสำคัญของมหาวิทยาลัยคะ
ก็ มหาวิทยาลัยราชภัฏโดยส่วนรวมรวมทั้งพระนครก็ ต้องปฏิบัติตามพระบรมราโชบายอยู่แล้วนะครับของพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบเนี่ย
ค่ะ
ของราชภัฏพระนครนั้นเราใช้วิธีการมีส่วนร่วมนะ ทั้งผู้บริหารอาจารย์ พนักงานฝ่ายสนับสนุนรวมทั้งนักศึกษานะ มามีส่วนร่วมกัน ในแต่ละยุทธศาสตร์เลยนะครับเพื่อที่จะกำหนดเป็นแผนปฏิบัติงานเป็นรายปีรายปีไปนะครับ เช่นเรื่องของ ยุทธศาสตร์แรกเรื่องของพัฒนาท้องถิ่นก็ ก็ต้องดูจริงๆว่าท้องถิ่นใดที่มีปัญหา ความจริงท้องถิ่นของไทยเนี่ยมีปัญหาทุกแห่งนะครับ แต่ว่าเราก็เลือกท้องถิ่นที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของเรา แล้วเราก็ต้องดูว่าท้องถิ่นนี้มีกี่ตำบลมีกี่หมู่บ้าน หมู่บ้านไหนที่มีปัญหาฉกาจฉกรรจ์นะครับ
ค่ะ
เมื่อพบแล้วเนี่ยก็ต้องระดมสรรพกำลังลงไปช่วยนะครูบาอาจารย์ จากคณะต่างๆต้อง บูรณาการกันเพื่อลงไปช่วย ให้ท้องถิ่นเนี่ยได้เกิดยกฐานะทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมสุขภาพอนามัยการศึกษาอะไรหมดนะครับรวมทั้งหมดนะรวมกับผู้นำในท้องถิ่น
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามามีส่วนร่วมเต็มที่ครับกับเรานะ
อืม
ส่วนเรื่องการผลิตพัฒนาครูนี่ก็แน่นอนที่สุดอะ มหาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยมีความภูมิใจมากเลยที่ เป็นโรงเรียนฝึกครูแห่งแรก ซึ่งได้ต้นแบบมาจากอังกฤษอังกฤษนะครับ
อืม
อังกฤษเรียกว่า normal school แห่งแรกของเราตั้งขึ้นเราเรียกว่าฝึกอาจารย์นะไม่ใช่ฝึกครู ฝึกอาจารย์นะครับซึ่งมี นักเรียนรุ่นแรกนี่ก็มีชื่อเสียงมากมาย มาเป็นผู้บริหารของกระทรวงธรรมการ กระทรวงศึกษาธิการครับ
สมัยนั้นค่ะ <chuckles>
มากนะอยู่อาจารย์เป็นอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆที่สำคัญคือ
ค่ะ
ไปเป็นครูอาจารย์ในระดับ อนุบาลระดับประถมระดับมัธยมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผลิต ให้ให้เกิดคุณภาพแบบความมุ่งมั่นคือต้องต้องเป็นครูที่ดี มีทักษะ ใน ในการเรียนการสอนมีความสามารถในสาขาวิชาต่างๆรู้วิธีการจัดประสบการณ์เพื่อให้ นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้
อืม
ถือว่าประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ประประสบการณ์นำมาซึ่งความเข้าใจ ประสบการณ์นำมาซึ่งความรู้ประสบการณ์นำมาซึ่งการปฏิบัติครับ เพราะฉะนั้นเน้นเรื่องการจัดประสบการณ์ให้
ค่ะ
มากที่สุดครับ ส่วนเรื่อง คุณภาพนะครับยุทธศาสตร์คุณภาพเนี่ย ขณะนี้เรามีหลักสูตรปริญญาตรีอยู่หกสิบเอ็ดหลักสูตร ปริญญาโท สิบสองหลักสูตรแล้วก็ปริญญาเอกสี่หลักสูตร
อืม
ทุกหลักสูตรเนี่ยจะต้อง แก้ไขปรับปรุงอยู่เสมอนะ ให้เป็นหลักสูตรที่ที่หนึ่งมีความทันสมัย
ค่ะ
ทันต่อเหตุการณ์
ค่ะ
ทันต่อเทคโนโลยีนะ ประการที่สองเนี่ยนะต้องสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้งานบัณฑิต
อืม ค่ะ
ต้องสอดคล้องกับตลาดแรงงาน และประการที่สามเนี่ยที่เน้นมากคือ จะต้องสร้าง เครือข่ายสัมพันธ์ที่ดีนะ เพื่อจะมาทำงานร่วมกันให้ทุกหลักสูตรเนี่ยได้มีโอกาสเรียนในห้องเรียนออกปฏิบัติการตามห้องฝึกงานต่างๆตามธุรกิจตามโรงงานตามอุตสาหกรรมนะครับ ทุกหลักสูตรจะใช้วิธีการนี้หมดครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรเราทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ หนึ่งเนื้อหามีความทันสมัยมาก สอง ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เป็นต้นว่าการสอนแบบไฮบริดอย่างนี้นะ
อืม
สอนแบบไฮบริด แต่ว่าการสอนแบบไฮบริดนั่นคือให้ให้คนเด็กที่บางทีก็ไม่ได้มาแต่ก็มีโอกาสเข้าถึงการเรียนการสอน
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเว็บไซต์มันเปิดเว็บไซต์ไปเรียนรู้อะไรต่ออะไรได้เองหมด
อืม
เรียกว่าการสอนแบบไฮบริดทั้งสอนในห้องเรียนทั้งสอนในสถานที่ อยู่อาศัยเนี่ยนะทำให้คนเข้าถึงการศึกษาจริงๆนะ
ค่ะ
แต่ก็มีจุดอ่อนอยู่ คืออาจจะไม่เข้าถึงในรายคน เพราะฉะนั้นเราก็เน้นเรื่อง ที่เรียกว่าดูแลส่วนบุคคลแต่ละคน ที่เรียกว่า personalized
อืม
education
ค่ะ
ดูแลแต่ละคนเลยครับ
อืม
แต่ละคนมีปัญหาอะไร ต้องการความช่วยเหลือทางด้านไหนนะครับก็มีอาจารย์ที่คอยดูแลที่คอยเป็น mentor นะครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหลักสูตรเราก็ทันสมัยทันสมัยมากนะ ขณะนี้มีหลักสูตรที่มีชื่อเสียงเช่นทางด้านการฝึกครูก็หลักสูตร การศึกษาปฐมวัยหลักสูตรระดับประถม หลักหลักสูตร วิชาเอกทางด้านจิตวิทยาทางด้านภาษาไทยทางด้านภาษาอังกฤษทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ที่จะผลิตครูไปครับ แล้ว ที่เน้นมากคือว่า ทางด้านสายครูเนี่ยจะต้องฝึกปฏิบัติอย่างจริงจัง เพราะเรามีโรงเรียนสาธิตนะครับ
อืม
สาธิตนี่มีตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมครับ
เรียนตั้งแต่อนุบาลจนกระทั่งถึงปริญญาตรีโทเอก อยู่ที่นั่นได้เลยใช่ไหมคะ?
ก็ถ้าสมัครใจเมื่อสำเร็จแล้วแต่ที่ผมพูดว่านี่คือการฝึกครู
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ที่มีมีศูนย์อนุบาล
อืม
สำหรับฝึกครูอนุบาลนะครับได้ดูแลเด็กจริงๆแล้วก็มีโรงเรียนประถมนะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ก็ได้สอนครูให้เป็นครูประถมที่ดีนะ
อืม
แล้วก็มีโรงเรียนมัธยม
มัธยม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกครูของเราก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงสมกับที่เป็นการฝึกครูแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้ว
ร้อยสามสิบสอง นั้นจำได้ว่าเข้ามารับราชการเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้น ร้อย ปีการฝึกหัดครูไทยนะคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็จัดงานใหญ่โตมากทั้งประเทศเดี๋ยวเราจะเจอกัน
ใช่ ใช่ใช่
สองร้อย ปีไหมคะ?
ช่วงสองร้อย
ก็
ปีเราก็จะมาจัด <laughs> เราจะจัดงานใหญ่กันอีกนะคะ
ครับ
ค่ะ ท่านนายกค่ะก็เอ่อช่วงเวลาตรงนี้ค่ะ อยากให้ท่านนายกได้ให้พรให้ข้อคิดกับบัณฑิตใหม่ค่ะ
ครับ มหาลัยราชภัฏพระนครมีความภาคภูมิใจในตัวบัณฑิต ทั้งบัณฑิตระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเรามีความภาคภูมิใจมากนะ ที่ได้ใช้เวลาทุ่มเท ให้กับ บัณฑิตของเราเต็มที่นะ สี่ปีบ้างหกปีบ้างแปดปีบ้าง เวลาเหล่านั้นเป็นเวลาที่มีความเข้มข้น ในการศึกษาเล่าเรียน จนได้ความรู้ ได้ความสามารถได้ประสบการณ์ต่างๆนะครับและที่ พูดกันอยู่เสมอคือได้มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะ มีเพื่อนเพื่อไปเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ระหว่างที่ศึกษาอยู่ก็ มีกลุ่มต่างๆจัดเป็นกลุ่มต่างๆที่ให้ให้เขาดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มีอาจารย์เป็นที่ปรึกษาโดยโดยละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่า ใน การศึกษาเวลาที่ท่านอยู่ รวมทั้ง ทุนทรัพย์ ที่พ่อแม่ผู้ปกครองใช้จ่ายให้นะ แล้วก็มีอาจารย์เอาใจใส่ดูแล ที่ลืมไม่ได้คือแม้แต่คนงานภารโรง ทำความสะอาดบริเวณ ทำให้ ห้องเรียนที่เรียน รวมทั้งถนนหนทางที่เดินมีความสะอาดสะอ้านมากนะครับ มันเอาใจใส่ดูแลเต็มที่แล้ว เมื่อท่านสำเร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือ จะต้องทำงานให้ดีไม่ว่าจะไปประกอบอาชีพอะไรที่เรียนมานะ ทำงานให้ดี เพื่อช่วยวิชาชีพนั้นๆไม่ใช่ช่วยเฉพาะตนเอง วิชาชีพนั้นๆเช่นเป็นครูก็ช่วยวิชาวิชาชีพครูเนี่ยให้ ถือว่าเป็นวิชาชีพที่ดีนะ เราต้องช่วยแน่นอนช่วยตนเองพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ที่สำคัญ ต้องมีความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ประพฤติ ให้ดี อย่าให้มีหนี้สิน นักศึกษาที่สำเร็จไปไม่น้อยเริ่มชีวิตก็มีหนี้สินจะแล้วนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะในการดำรงชีวิต ทั้งตัวเองและทั้งครอบครัวที่เราจะมีต่อไปเนี่ยก็ดำรงชีวิตให้พอดีให้พอควร อยากให้ก่อให้เกิดหนี้สิน ถ้ามีหนี้สินอยู่บ้างเช่นผู้ที่ยืมเงินกยศมาเรียน ซึ่งการใช้คืนน้อยมากเขาคิดน้อยมาก ออกไปแล้วหนึ่งปีได้งานจึงใช้คืนแล้วก็คิดดอกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนหนึ่งก็ไม่กี่สตังค์ค่าดอก <laughs> ก็ใช้คืนเสีย เพราะว่าเงินที่นำมานะเป็นเงิน ของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ในรูปภาษีอากรให้เรายืม ก็ใช้คืนนะครับ ที่สำคัญก็ตอบแทน มหาวิทยาลัย ตอบแทนผู้มีพระคุณต่างๆวิธีตอบแทนก็ ทำงานให้ดีที่สุด ทำงานที่สุจริตเอาจริงเอาจัง อย่าข้องแวะกับ อบายมุขต่างๆนะครับ แล้วก็ชีวิตจะจะเริ่มต้นที่ดี มีรากฐานที่มั่นคงเริ่มด้วยรากฐานที่มั่นคงครับขออวยพรให้ทุกคนได้ประสบผลสำเร็จในวิชาชีพครับ
ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกสภาไว้ณโอกาสนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราคงต้องร่ำลากันตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ